ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับขลุ่ยนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีคนส่งข้อความมาบอกผมเป็นจำนวนมากนะครับต้องใช้คำว่าเป็นจำนวนมาก จะใช้ถ้อยคำว่า ขอแนะนำนะครับขอแนะนำไม่ทำไม่เป็นไรนะครับเกี่ยวกับการทำเสียงขลุ่ยหรือลมขลุ่ย ว่าอาจจะมีการตำหนิว่าขลุ่ยผมเนี่ยลมหนักไป เป่าไม่ไหวนะครับผมต้องขอบอกทุกท่านก่อนนะครับสำหรับเพื่อน Facebook หรือว่าผู้ติดตามที่ติดตามผมตั้งแต่ตอนระยะขายขลุ่ยแรกๆนะครับผมนี่ จะขายขลุ่ยได้มาจากการ ทำคลิปแล้วบอกว่าขลุ่ยลมอั้นลมกลางอั้นซึ่งจะมีคนส่งข้อความมาถามผมเป็นจำนวนมากซึ่งทำให้เป่าง่ายแล้วก็มีเสียง แบบขั้นขั้นลมได้น่าฟัง ซึ่งผมทำมาก่อนทำมาก่อนตั้งแต่แรกนะครับซึ่งเป็น พี วี ซี ก็พอได้อยู่เป่าหนึ่งเพลงก็พอได้อยู่นะครับ เหมาะกับคนที่เป่าใหม่นะครับพอ เป่าไปสักพักหนึ่งเริ่มมีลมที่แข็งแกร่งขึ้นเริ่มมีความชำนาญขึ้นนะครับ แล้วก็เป่าซ้อนเพลงหลายๆเพลง สองสาม เพลงขึ้นไปนะครับอาการที่มันได้นะครับสำหรับขลุ่ยลมเบาหรือลมกลางอั้นเนี่ยครับลมที่เป่าง่ายๆเนี่ย หนึ่งเป่าไม่รอดเพลงต่อไปก็คือจะมีเสียงแหบเสียงหวีดบ้างหรือถ้าควบคุมลมไม่ได้ไม่มีความชำนาญในการควบคุมระดับลมแรงนะครับอาจจะแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เสียงไม่คงที่และเสียงเพี้ยนละเช่นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุมลมได้มันก็จะยาวอย่างนี้ ถ้าคุมไม่ได้มันจะหอนขึ้นข้างบนมันจะหวีดขึ้นฟังนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ถามว่าเป่าง่ายไหมเป่าง่าย ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำนะครับผมทำมาหมดละทำมาทุกอย่างทั้ง พี วี ซี ทั้งไม้ลมเบาลมกลางลมหนักทำมาหมดนะครับ แต่ด้วยเห็นว่าถ้าเป่ายาวๆบางท่านเนี่ยเป่าสองเพลงสามเพลงเนี่ย เพลงที่สามเนี่ยมันไปไม่รอดนะครับมันก็มีขลุ่ยลมเบาที่เขาทำกันอยู่ทั่วประเทศไทยมันก็มีอยู่นะครับก็เหมือนกันทุกอย่าง พออัดลมเข้าแรงเนี่ยสไตล์การเป่าของผมมันจะเป็นสไตล์กระแทกลม เห็นไหมครับพอแรงขึ้นมันเป็นอีกเสียงแล้วมันไม่ใช่ขลุ่ยเสียงเพี้ยนมันคือขลุ่ยลมเบานะครับมันคือขลุ่ยลมเบาอย่างตัวนี้เนี่ย ผมทำมาชุดเนี่ย มีลูกค้าแนะนำผมให้ทำไม่ต้องแนะนำครับผมทำอยู่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าขลุ่ยลม หนึ่งจุดห้า นะครับวัดเป็นมิลเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็คือขลุ่ยระดับลมเริ่มต้นนะครับ ปกติก็จะเป็นที่ผมทำเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอย่างเรานี้เนี่ยเนี่ยทุกท่านบอกว่ามันเป่าไม่ได้ เป็นขลุ่ยเสียงดังนะขลุ่ยเสียงไทยเสียงดัง ระดับลมจะอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับแล้วจะมี หนึ่งจุดแปด อีก หนึ่งจุดแปด นี่ลมหนักสำหรับลมหนักๆอันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับเรามาฟังเสียงนะครับมันเป่าได้เป่าง่ายแต่ท่านต้องยอมรับต้องยอมรับสิ่งที่มันจะตามมาได้ด้วยนะครับ นะครับ นี่แหละขลุ่ยลมเบาไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ก็ทำหมดก็บอกไว้ตลอดว่าถ้าลมเบาจะเป็นอย่างนี้คนอาจจะคิดว่าหนึ่งพูดมั่วหรือเปล่า ทำไม่ได้แล้วบอกว่าได้แล้วจะเป็นหรือเปล่านะครับสำหรับท่านมีขลุ่ยลมเบาท่านจะรู้เองเป่าสองสามเพลงซ้อนเลยต่อกันเลยพอขลุ่ยได้รับความชื้น เสียงเริ่มหายเริ่มหายเริ่มหายนะครับมันเป็นความจริงนะครับเราเราควรยอมรับในสิ่งที่เป็นจริงส่วนถ้าใครจะเอาก็ไม่เป็นไรก็ทำให้ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับเรานี้ลายจัดๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ